สบายดีคลิปนี้เขาจะให้แฟนคลับมาหับชมเกี่ยวกับบรรยากาศการบันเทิงพักผ่อนยาคำคําแรงอยู่นครหลวงเวียงจันทร์โดยเฉพาะแม่นอยู่ตามแคมแม่น้ำผองหรือว่าตามฟังแม่น้ำของ ถือได้ว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นการพนคนขายและเป็นการพักผ่อนหลังจากเลิกเวียกเลิกงานหรือว่านักท่องเที่ยวปลากายไปมาจะมานั่งกินอาหารซิวซิวอยู่ตามเคมของซึ่งยูเครนี่จะเป็นแถบที่ไฮไลท์และเป็นคนที่นิยมหลายมาพักผ่อนหย่อนใจทั้งเป็นนักท่องเที่ยวภายในและทางประเทศเพราะเราจะเห็นวิวงามทั้งสองฝั่งของก็คือฝั่งลาวและฝั่งไทย แล้วอาหารการกินก็มีหลายรูปแบบบอกว่าแต่อาหารทะเลซึ่งเป็นอาหารยอดนินยมให้แกคนลาวหรือว่าแขกไปไทยมาแมนอาหารทะเลก็เป็นอาหารหนึ่งที่มีรับความนินยมหลายและนอกจากนั้นก็มีอาหารตามสร้างและก็มีเครื่องดื่มหลายชนิดหลายแบบให้ดื่มให้กินอย่างมวลสืบแบบธรรมศาสตร์ามแรง อย่าลืมถ้าไปได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทร์อย่าลืมไปแคมของซึ่งมีหลายกิจกรรมหลายอย่างให้ได้เที่ยวชมโบวว่าวตลาดกลางคืนและก็ห้านบันเทิงและก็ห้านเครื่องดื่มและก็ห้านอาหารต่างๆที่หลากหลายที่เราได้เห็นและก็มีบนลิ่นของเด็กน้อยหรือว่า,าสนาม เที่ยวบกเด็กน้อยกับเป็นไฮไลท์หนึ่งที่มีหลายรูปแบบที่มีการจัดสรรให้หลายคนหลายรูปแบบที่สนใจในการขอมาเที่ยวซุมในงามแรลงได้